มาแล้วค่ะกับเจ้า Hyundai H หนึ่ง นะคะ ตัวนี้จด สิบห้าค่ะแต่งเบาะ VIP มาให้ทั้งคันเลยนะคะน้องกิ่งบอกได้เลยค่ะว่าออปชั่นจัดเต็มนะคะนี่นะคะ มาพร้อมกับระบบเครื่องยนต์ตัวใหม่นะคะ เครื่องยนต์ เอ สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าเลยค่ะทางป้ายแดงค่ะ ดูแลรักษารถมาอย่างดีนะคะ พร้อมกับหน้ากระจังเดิมตรงรุ่นนะพร้อมกับไฟหน้านะคะ ดวงใหญ่ๆใสๆกลมโตแบบนี้เลยค่ะนี่มาจัดโปรโมชั่นเอาไปเลยค่ะ ราคาสุดพิเศษนะคะ เพียงแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นคันเล็ดผ่อนเบาๆเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีออกรถกับน้องกิ่งไม่ต้องใช้ตังค์เลยสักบาทนะคะน้องกิ่งฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายค่ะฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งฟรีจัดฟรีโอนนะคะ มีรับประกันหลังการขายให้กับคุณลูกค้า สอง ปีค่ะถ้าสนใจอยู่รีบโทรหาน้องกิ่งได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะโทรหาน้องกิ่งค่ะน้องกิ่งส่งเจ้าหน้าที่นะคะ ไปรับเอกสารไปจัดไฟแนนซ์ให้กับคุณลูกค้าถึงที่บ้านเลยค่ะ มีผลอนุมัติผ่านนะคะ ส่งรถคันนี้ให้กับคุณลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยค่ะ